อย่างที่พี่บอกไปนะครับพี่จะไม่ไปดูนะครับว่าเกียร์แต่ละเกียร์มันทำอะไรได้นะจนกว่าพี่จะได้มานะครับเงินมันมาอีกแล้วนี่มันเป็นอะไรกับคาบาววะเนี่ยแม่งได้แต่เงินสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอ่ากลับกันมาอีกแล้วนะครับในช่อง Mortal Kombat Review นะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาเล่นหอคอยต่อนะเพราะว่าพี่เพิ่งมีเวลาเล่นนะครับอัปเดตนะครับตอนนี้นะครับพี่ก็โพสต์ตัวละครหลุดไปสองตัวนะครับในกลุ่มนะสำหรับตัวแรกนะครับก็เป็น เอ็ม เค สิบเอ็ด ฟูจินนะครับเหมือนที่มีอัปเดตนะตัวที่สองนะครับก็เป็นเรเซอร์บาราก้านะครับเป็นระดับการ์ดทองนะในการคาดเดาของพี่นะครับตัวนี้จะขายมากับเจดหรือว่านูบไซบอนนะครับจะเป็นแพ็กแยกมาขายเนาะเพราะว่ามันเป็นการ์ดทองนะครับโอเคครับกลับมากันต่อเลยนะมาที่หอคอยกันเลยเปิดเข้ามาในหอคอยนะครับเห็นแล้วก็นึกถึงเกียร์นะในกลุ่มนี่คือแบบมีแต่คนได้เกียร์ดีๆกันทั้งนั้นพี่ทำไมได้แต่เงินวะสงสัยเหลือเกินพี่มันเป็นตัวได้เงินหรือไงวะเนี่ยได้แต่คาบาวนะแม่งตัวเพชรที่ได้อะคือได้แต่แค่คาบาวอะดวงดีแค่คาบาวนอกนั้นแม่งไม่ได้สักอย่างเลย โอเคครับตอนนี้พี่ก็เล่นมาถึงด่านยี่สิบแล้วเนาะเราดูสิครับเราเจอใครนะไพโรแมนเซอร์ทันย่านะครับตัวที่พี่อยากจะได้นะไหนๆเขามาให้เราเล่นแล้วนะครับงั้นเราจะให้เกียรติเขาโดยการเอาเชงซุงไปเล่นนะ ออกมาเลยเชงซุงเอาใครดีเล่นดีนะพายแล้วกัน เชงซุงอาจจะตีแรงสักหน่อยนะครับเฮ้ยมีกระตุกด้วย รู้สึกวันนี้มีพิวเข้าแล้วนะครับตอนแรกพี่ว่าจะไลฟ์นะพี่คนไลฟ์เปล่าทุกคนคิดว่ายังไงนะครับ นี่เหรอ Devil Dust ทำอะไรได้วะ Devil Dust อ๋อจำได้แล้วปิดการทำงานแล้วก็ติดไฟไหม้ตาบอดด้วยนึกออกแล้วนึกออกแล้ว แต่ว่า skill มันยังไม่เข้ามือนะครับเพราะพี่ไม่เคยเล่นนะ ไพโรแมนเซอร์ทันยา ขอใช้ก่อนจบได้ว่าไม่ทันแล้ว ปิดฉากเลยก็แล้วกัน เรียบร้อยนะครับ skill นี้ทำงานพอดีเลยของใหม่ ตอนนี้นะครับพี่ก็เล่นครบห้าตาแล้วนะโอ้โหดูดิห้าตาแรกนะครับโคตรจะเกลือเลยนะได้แต่เงินนะครับมาดูกันนะครับว่าอีกสิบด่านที่เหลือเนี่ยพี่จะมีโอกาสได้เกียร์เหมือนที่ทุกคนเขาได้ในกลุ่มกันไหมนะ โอเคครับแล้วตอนนี้นะก็อยู่ที่ด่านยี่สิบหกนะครับแล้วเราก็เจอโจทย์เก่าของเรานะครับ Sandstorm นะครับหรือพายุทรายนะ Sandstorm ครับหรือพายุทะเลทรายนะจะทำงานคล้ายๆกับพายุหิมะนะครับก็คือเวลาที่มันมีพายุมานะครับตัวของเรานะครับจะติดสถานะเลือดไหลนะก็ลดอัตราการติด critical แล้วก็มีโอกาสนะครับที่เราจะกดป้องกันไม่ได้เลยนะครับเนี่ยที่มันเขียนว่ามี unblock นะครับสำหรับด่านนี้นะครับพี่ก็นูบไซบอทมาเล่นนะเพราะเป็นตัวละครปกติเนาะ เท่าตัวแรงมาครับเดี๋ยวไม่สนุกนะ ขอเคาน์เตอร์เลยแล้วกัน ไปหนึ่งศพ เอาไม่ไป ไม่เป็นไรนะครับยังไงก็โดนอยู่ดี ใช้ท่าสองมาสิอ่าแล้วเหรอ Sandstorm พี่ไม่ได้เอาเจดมานะครับรอบนี้คืออีกฝั่งของพี่อะ ไม่สิต้องบอกว่าฝั่งพี่อะมันรับผลของเลือดไหลเต็มๆนะ เลือดไหลทีละสองร้อยเหรอ ปึ้ง หนีเลยแล้วกัน ไม่บูไว้เสียใจเนี่ย พี่ติดแกมาเต็มที่ซะด้วยสิสำหรับเรนนะครับ เห็นในกลุ่มนะดีใจจังเลยนะมีแต่คนได้เกียร์กันส่วนพี่ได้แต่เงินนะครับโอ้โห โคตรจะไม่แฟร์แต่คงผู้พัฒนาเขาบอกว่าแฟร์แล้วแหละมึงเกียร์เยอะแล้วมึงไม่ต้องเอาไปหรอก เออได้เกียร์กันเยอะเลยส่วนพี่ไม่ได้อะไรเลยนะครับได้แต่เงินนะ ความคิดพี่นะครับพี่คิดว่าไอ้พวกนี้มันอ๋อเราติดสถานะไอ้นี่ตีไม่เข้า ก็ได้เงินอีกแล้วนะครับโอ้โหแม่งเงินมารัวๆเลยถึงว่านะครับเมื่อกี้ทำไมพี่ตีไม่เข้านะสตรอมนะครับพี่ก็ลืมไปนะครับว่ามันเวลาที่เราโดนนะมันจะปิดการ unblock ของเรานะถ้าเรามีเกียร์ unblock นะครับเราก็จะโจมตีไม่เข้านะรอบนี้นะเจอไอ้ตัวนี้สโมเกอร์สโมเกอร์เหรอ ใช้ skill จับลูฟี่ไปสิไม่ใช่ละ ปึ้งหนีไหม ไม่หนีก็ตายตาบอดไปเถอะ เดี๋ยวจะใช้เรนมาเล่นนะรอบนี้ ผ่าไปก่อนแล้วกันเข้าอยู่ โอ้ผ่าทีตายแล้วไม่หนุกเลยดิ โอ้ฮันโซมันเก่งนะเก่งหนาใช่ไหมตัวนี้ เดี๋ยวพี่จะเคาน์เตอร์มาให้ดู มันมีท่าจังหวะที่เสียอยู่นะครับเวลาที่มันเตะเสร็จแล้วมันใช้ดาบอะจังหวะนั้นมันจะเสียโอกาสมากเลยนะสำหรับฮันโซนะครับนี่แล้วนี่เราไม่มีโอกาสได้เกียร์เลยเหรอวะเนี่ยตอนนี้นะครับตัวพวกนี้ตัวที่พี่เล่นนะมันเป็นตัวที่แบบพลังโจมตีมันค่อนข้างจะต่ำที่สุดนะครับถ้าไม่ไม่นับการ์ดบอลนะอย่างน้อยมีอะไรเล่นนะครับก็เอาการ์ดพวกนี้มาเล่นนะ ก็อย่างที่บอกกันนะครับมันเป็นหอคอยง่ายเนาะทุกคนน่าจะไต่ไปถึงด่านด่านสบายกันแหละตรงสูงอ่ะ อาจจะได้การ์ดเพชรกันทุกคนนะครับพี่คาดเดาอย่างนั้นนะเนี่ยเอาแค่หนูไปใช้ท่าหนึ่งรัวๆนี่ก็พวกนี้ก็ตายหมดแล้วเนี่ย ไม่ต้องถึงขั้นแบบใช้โหดๆเลย ตอนนี้นะครับพี่ปิดตัวกระพริบไปแล้วนะถ้าใครสงสัยนะครับถ้าเกิดมาดูได้ดูคลิปที่แล้วอ่ะที่เวลาคลิกแล้วมันจะมีตุ่มๆขึ้นมานะคือพี่ปิดไปแล้วนะครับ พี่ว่ามันแบบน่ารำคาญนะ จบอีกหนึ่งนะเงินมันมาอีกแล้วนี่มันเป็นอะไรกับคาบาวปะเนี่ยแม่งได้แต่เงินรอบนี้นะครับเอาเจ็ดมาไว้ตัวหน้าบ้างนะสุ่มไปตั้งเจ็ดแปดพันใช่ปะไม่ดิเจ็ดพันนั้นมันแพ็กการ์ดเพชร ไอ้นี่สุ่มไปสี่พันห้าได้มาตัวเดียวคนอื่นเขาได้ของดีกันทั้งนั้นเลยส่วนพี่ไม่ได้เลยเลยนะ กูปดาบอกมาเดิมมึงได้ของดีแล้วมึงไม่ต้องเอา โหแย่เลยอย่างงี้ ขอหน่อยก็ไม่ได้นี่มันฝืนรอบหนึ่งแล้วถ้าเกิดปิดฉากได้รอบนี้ก็จบนะโอ้ไม่ทันนะตายกันตลอดงั้นฟ้าผ่าตายไป ปึ้ง เอาจับได้ก่อน ดูดิมือยังดีอยู่หรือเปล่า โหดอกสองก็หมดเกลี้ยงแล้วจบแล้วอย่างเงี้ย โอเกียร์มาแล้วนะครับแต่ไม่อยากได้เลยเกียร์ธรรมดาเนี่ยก็มาแล้วนะครับสำหรับด่านที่สามสิบนะบอสนะครับ Shinnok นั่นเองก็มี Sandstorm อีกแล้วนะครับพายุทะเลทรายเนี่ย Shinnok ติดเกียร์หอคอยระดับหกไปแล้วหนึ่งอันนะครับในขอลองสู้หน่อยมันจะเก่งสักแค่ไหนวะที่ลืมดูนะครับว่าไอ้ด่านเนี้ยด่านที่สามสิบเนี่ยมัน drop อะไรนะ มัน drop ไอ้เกียร์ระดับ uncommon หรือเปล่านะครับพี่ไม่แน่ใจนะพี่ก็มีชิ้นหนึ่งเนาะแต่พี่ไม่ได้ใส่มาโอเคพี่จะลองทำให้มันได้หกรอบนะถ้าทำได้นะ ต้องใช้สมาธินะครับ ยิ่งมันผ่านไปนานก็ยิ่งหมุนเร็วขึ้นนะ โอ้ไม่ทันนะรอบนี้ ได้ห้ารอบสี่ห้ารอบนะ แต่ทุกครั้งที่เราใช้ท่าสองได้นะครับ ตัวละครในทีมของเรามันจะได้หลอดเพิ่ม โดนเคาน์เตอร์อีกแล้ว ถ้าใครรู้ใส่เคาน์เตอร์เหมือนพี่ทำนะครับ มันจะได้เปรียบกับเรามากนะ มันไม่ต้องตีอ่ะ แค่เราเคาน์เตอร์มันได้แล้วก็สวนมันได้แล้วนะครับ ตายไปซะแล้วอ่ะเมียนบล็อกนั่นเหรอ น้อยแน่ ข้ามี Invisibility เว้ย อมตะเจ็ดวิอ่ะรู้เปล่า นี่ไงเกาะ ติดตาบอดแล้ว พี่ติดเกียร์เจดมาให้อันนึงนะครับ แต่ว่าแน่นอนแหละสำหรับการ์ดทองนะครับ ไม่สามารถใช้ Brutality ได้นะ มันเมียนบล็อกด้วยเหรอวะ เอ้ยเพิ่งรู้เนี่ย เรียบร้อย ติด Frostbite ไปเถอะ ติดเซตมาด้วยนะครับเนี่ยรอบเนี้ยเนี่ยมันติดหมดแล้ว ทั้งตัวเปียกอะทั้งโชคแล้วก็ Frostbite อะมันไม่ได้ขยับแน่นอนในตัวนี้ เฮ้ยมาล้าง buff ว่ะเฮ้ยหัวหมอเนี่ยงั้นเอาใหม่เลยละกัน หัวหมออ่ะหัวหมอ นี่ไงหัวหมอ พาหมอป่ะ เราติด Sandstorm อยู่นี่หว่า โอเคนี่คุยกันได้แล้ว มี Invisibility เว้ย มาเล่นแบบนี้ก็สนุกดีนะครับ ได้สู้แบบไอ้นี่เนี่ยกันทรายได้ คอโคไดงั้นเหรอ ปิดฉากมาเลย อ่า เรียบร้อยนะครับ Brutality เรียบร้อย
This is my reign.
โอ้ นี่เหรอ เกียร์รับ uncommon ใบใหม่ที่พี่ได้ทำอะไรได้เนี่ย พี่จะอ่านสดเลยนะครับ บอกมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ อ๋อ ถ้า special ทุกท่ามันจะ unblock ได้ อันนี้ก็รู้ๆกันอยู่ เพิ่มเลือดกับเพิ่มความเสียหาย แล้วถ้าเกิดการ์ดใบนี้เป็นระดับ X damage จากท่า Special Attack อ๋อ จะกับ มันจะป้องกันการติดสถไม่ดิ มันจะป้องกันความเสียหายจากท่า Special Attack ได้นะทำให้อีกทำให้เราได้รับความเสียหายน้อยลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ แบบนี้นี่เอง อย่างที่พี่บอกไปนะครับ พี่จะไม่ไปดูนะครับว่าเกียร์แต่ละเกียร์มันทำอะไรได้นะจนกว่าพี่จะได้มานะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ เสร็จสรรพสำหรับวันนี้นะห้าด่านได้เกียร์มาแค่เดียวตั้งแต่เมื่อวานแล้ว โอ้โห แม่งแต่ละคนในกลุ่มได้แต่ของดีทั้งนั้น ยังไงบ้างครับ สนุกกันไหมชอบหรือเปล่า ก็ถ้าคลิปนี้นะครับ พี่ผิดพลาดประการใดพี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะ ก็คลิปนี้นะครับมันอาจจะดูสั้นๆไปหน่อยนะ เพราะว่าที่จริงอ่ะพี่กะว่าจะไลฟ์ตอนสามทุ่มแล้วนะครับ เพราะว่าก็กะจะเล่นนี่แหละ คือให้แมตช์นี้มันรีเสร็จก็แมตช์เที่ยงคืนต่อเลย ไม่ใช่เที่ยงคืนสี่สี่ทุ่มว่าจะไลฟ์หรือไม่ไลฟ์ดีล่ะ มันแค่สิบห้าด่านนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ไลฟ์ก็คอมเมนต์ดูนะ เผื่อพี่อาจจะมาไลฟ์นะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ